สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐกร จันทร์เมือง เลขที่สิบ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสาม วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเรื่อง แผ่นรองนอนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันมีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งอยู่ในสภาวะติดเตียง จากสาเหตุต่างๆ ได้แก่ ความชราภาพ การเสื่อมถอยของอวัยวะ การได้รับอุบัติเหตุ ซึ่งผู้ป่วยติดเตียงเหล่านี้ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น การเกิดแผลกดทับ การขาดสารอาหาร การสำลักอาหารหรือสิ่งแปลกปลอม จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีผู้ดูแลช่วยเหลือ ในการทำกิจวัตรประจำวันให้ โดยต้องดูแลผู้ป่วยในการทำกิจกรรมทุกอย่าง และดูแลต่อเนื่องตลอดเวลา จึงทำให้การดูแลผู้ป่วยติดเตียง เป็นหนึ่งภาระหน้าที่ เพราะผู้ดูแลต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวัน ในการดูแลกิจวัตรต่างๆ ให้แก่ผู้ป่วยตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างทั่วถึง จึงอาจทำให้เกิดแผลกดทับได้ คณะผู้จัดทำจึงทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์เรื่อง แผ่นรองนอนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง เพื่อแก้ไขปัญหา การเกิดแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียง หลักการทำงานของแผ่นรองนอนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ทำงานโดยปั๊มลมลูกสูบ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นต้นกำลังมาขับเคลื่อนลูกสูบในการเคลื่อนที่ขึ้นลง ทำให้เกิดแรงดูดและอัดอากาศภายในกระบอกสูบ โดยมีวาล์วทางด้านดูดและวาล์วทางออกทำงานสัมพันธ์กัน ลมจะถูกเป่าเข้าในถุงลมเพื่อให้ถุงลมพอง และยกตัวผู้ป่วยขึ้นเพื่อป้องกันการเกิดแผลกดทับ วัตถุประสงค์ หนึ่ง สามารถพลิกตัวแบบจำลองมนุษย์ได้ สอง ลดภาระของผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียง สาม แผ่นรองนอนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง สามารถแก้ไขปัญหาการเกิดแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียงได้ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ปั๊มลมแวคคัมปั๊ม ดี ซี สองตัว สอง บอร์ดชิลโหนด เอ็ม ซี ยู วี สอง รีเลย์ สี่ channel หนึ่งแผง สาม ถุงลมสองใบขนาด หกสิบ เซนติเมตร คูณ สิบ เซนติเมตร สี่ ท่อยางขนาดเล็ก สี่ เส้น เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง เซนติเมตร ความยาว สิบ เซนติเมตร ห้า แบบจำลองแผ่นรองนอนหนึ่งหลัง ขนาด แปดสิบ เซนติเมตร คูณ สี่สิบ เซนติเมตร หก ตัวแปลงไฟ Power Adapter สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ตัว เจ็ด คอมพิวเตอร์ หนึ่ง เครื่อง แปด สายไมโคร ยู เอส บี หนึ่ง เส้น วิธีการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง เสียบสายไฟปั๊มลมเข้ากับบอร์ดรีเลย์ สอง ต่อสายยางเข้ากับถุงลมทั้งสองข้าง และเชื่อมปั๊มลมทั้งสองตัว สาม ต่อสายยางอีกสองเส้นเข้ากับปั๊มลมเพื่อปล่อยอากาศ สี่ เสียบตัวแปลงไฟเข้ากับบอร์ด Shield Node เอ็ม ซี ยู วี สอง Relay สี่ Channel ห้า ต่อสาย Micro ยู เอส บี ต่อเข้ากับบอร์ดโดยเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ หก จากนั้นเริ่มทำการเขียนโปรแกรมผ่านโปรแกรม Arduino เจ็ด ตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมที่เขียน และแก้ไขต่อไปหากเกิดข้อผิดพลาด แปด นำอุปกรณ์ทั้งหมดจัดเรียงไว้ใต้เบาะรองนอน เก้า ทดสอบกับเบาะรองนอนเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพ สรุปและอภิปรายผลการศึกษา แผ่นรองนอนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง สามารถพลิกตัวผู้ป่วยได้ ทำให้สามารถลดแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียง เนื่องจากวัสดุในการประดิษฐ์คือปั๊มลม ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการปั๊มลมเข้าสู่ถุงลม เมื่อถุงลมพองจะทำให้สามารถพลิกตัวผู้ป่วยได้ และเมื่อสำรวจความพึงพอใจด้านความสวยงามของชิ้นงาน ความสามารถในการทำงาน ความรวดเร็วในการทำงานของกลุ่มตัวอย่าง พบว่าคณะผู้จัดทำมีความพึงพอใจด้านความสวยงามอยู่ในระดับปานกลาง มีความพึงพอใจในด้านความสามารถในการทำงานอยู่ในระดับมาก มีความพึงพอใจในด้านความรวดเร็วในการทำงานอยู่ในระดับมาก และมีความพึงพอใจในองค์ประกอบโดยรวมของแผ่นรองนอนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในระดับมาก ทั้งนี้แผ่นรองนอนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง สามารถพลิกตัวผู้ป่วยได้ ทำให้สามารถลดแผลกดทับในผู้ป่วยติดเตียงได้ เป็นการลดแผลจากการนอนซ้ำท่าเดิมเป็นเวลานานๆ คณะผู้จัดทำมีการต่อยอดเพื่อเพิ่มคุณคุณค่าทางประสิทธิภาพ โดยการนำไปผลิตจริง และใช้ขนาดของปั๊มลมและถุงลมให้ใหญ่ขึ้น เพื่อมีประสิทธิเพื่อมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ